ไปติดตั้งอุปกรณ์นะครับระบบนำทางเรือทัวร์ไดวิ่งนะครับเดี๋ยวทีมช่างต้องเอาเรือลงเขาเรือมาส่งครับลำนี้ก็เตรียมติดเก็บรายละเอียดต่อนะครับตอนนี้ก็ใส่เครื่อง Honda 210 มาแล้ว3เชือกนะครับเนี่ยเดี๋ยวทีมช่างเดี๋ยวเอาเรือลงก่อนเดี๋ยวเสร็จนี้ปั๊บเดี๋ยวบังก็จะไปต่อที่คานเรือกันต่อนะครับเพราะนัดเรือไว้แล้วคาดว่าจะจบภายในวันนี้นะครับกับลำต่อไปเดี๋ยวเราช่างออกของเตรียมทุกอย่างเตรียมหมดแล้วนะครับ อ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้ทีมช่างไปแล้วนะครับบังติดลูกค้าอยู่ที่ช็อปนะครับ มีลูกค้ามา2ราย อีกรายหนึ่งเดี๋ยวจะเป็นตัวสวัสดีครับพี่โจ ครับตัวเป็นตัวคาเค้น90 นิ้ว ส่งอู่เดี๋ยวอู่มารับนะครับเคลียร์แล้วเดี๋ยวบังต้องไปคนนี้ทีมช่างไปที่เรือแล้วบังยังอยู่ที่บริษัทเลย ไปต่อเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เดี๋ยวบังโทรแจ้งนะเดี๋ยวมารับได้เลยคาเค้น90 นิ้วของอู่ วันนี้อู่มารับเครื่องยนต์เดี๋ยวจะเบรกขึ้นกลับไปจังหวัดเขาเลย สายแล้วบัง พี่น้องเอ้ยพี่น้องเหนื่อย ต่อ เดินทางครับ เรือแล้วเดี๋ยวทีมช่างกำลังมานะครับ เรือกฤษณะ3นะครับ MV กฤษณะ นี่หัวตำแหน่งหัวซาวเดอร์เดี๋ยวจะตอกหัวซาวเดอร์ลงมาก่อนนะครับหัวซาวเดอร์ เดี๋ยวเข้ามาตอก มีช่างเข้ามาเต็มเลยนะครับโอ้โห มาสายแล้ว นี่ครับมันจะมีอ่างหัวซาวเดอร์อยู่จุดนี้จุดหนึ่ง เดี๋ยวเข้า นี่ครับมีหัวซาวเดอร์อยู่เป็นตา จดน้ำเดี๋ยวจะตอกตรงนี้ออกมานะครับตอกตรงนี้ออกมาแล้วก็ร้อยหัวตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ ช่างมาแล้วนะครับเดี๋ยวเอาเครื่องมือเอาพวกหัวซาวเดอร์ขึ้นไปก่อนนะครับ เครื่องมือเต็มเม็กเลยนะครับ
เดี๋ยวน้องเอาฝามาก่อนเดี๋ยวเอานี่ไว้ในรถดีกว่า
ครับ
เปิดง่าย
มาอย่างไรให้ผมหิ้วบ้างเดี๋ยว เรือเต็มเลยนะครับ บังวุฒมาเลยครับกับทีมงานช่าง Honda Marine ภูเก็ตนะครับ ลำไหนมีจอซาวเดอร์ GPS ทักนะครับทักนะครับหน้างานจัดให้ราคาพิเศษนะครับ ฝุ่นในอากาศเพียบเลยพื้นช่างพื้นไม้ออกมาก่อนครับเพราะพื้นซาวจากตำแหน่งเรือลำเดิมตำแหน่งอยู่ที่เดียวกันเลยอยู่ใต้พื้นนี้นะครับเดี๋ยวทางพี่ช่างจะรื้อเอาของมาก่อนนะครับ หาเลขแล้วนะครับเนื่องจากพื้นนี่ปิดไปแล้วไม่อยากเสียของทางช่างไม้ก็มาให้เนโอมาเข้ามาช่วยเนาะเราก็จะแก้ขยับมาใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะวัดจากกึ่งของเดิมขยับมาด้านหน้าหนึ่งห้องแล้วก็ทำการ ผ่าเป็นร่องตัวยูฝากแล้วก็ขึ้นมากับสายไฮดรอลิกด้านหน้าโอ้ขอบคุณพี่ช่างไม้มากเลยครับผมเพราะว่าตรงนี้พื้นเขาปิดไปแล้วเนาะ กะว่าจะมาในช่วงวันก่อนกะจะมาแต่ว่ายังใบเสนอราคายังไม่ผ่านแต่เท่านี้เขาทำห้องกันหมดแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ เจาะรูปนี้มาเดี๋ยวเราวัดจากเกณฑ์เดิมเข้าไปอีกนะครับ ช่างเต็มเลยวันนี้หนุ่มบรรเลงบังแอนอีกแล้วครับท่านนี่เลงแล้วนะครับ นี่เป็นไม้บรรทัดที่เราสั่งมาเมื่อกี้เลยนะครับเพิ่งส่งมาเลย
เดี๋ยวผมขอตรงนี้แล้วกันเพราะว่าตะปูมันอยู่ตรง
ครับ ไม่โดนเดี๋ยวเราผ่าไม่โดนหัวตะปู ครับ ทาบนะครับเดี๋ยวเราวัดระยะหัวแล้วขึ้นฝากสายขึ้นไปนะครับ ห้องกัปตันก่อนนะครับ โอ้ หัวซาวเดอร์เราต้องทำเกียร์ขึ้นมาใหม่ วันนี้ไม่น่าจะทัน เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ นี่ห้องพักนะครับห้องพัก สายน่าจะขึ้นมาทางนี้นะครับ นี่จุดสาย น่าจะขึ้นมาทางนี้ ก็จะมีสายไฮดรอลิกจะมีสายไฮดรอลิกขึ้นมาทางนี้แล้วก็สายซาวเดอร์จะขึ้นมาทางนี้เนาะ ครับนี่ทางไม้กำลังทำอยู่เลย
สิ่งตรงนี้หรือทำอะไรเขา
ครับ ก็คือสายซาวเดอร์มาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เรามาฝากเนี่ยตัวจอเราอยู่ฝั่งนี้
เรา ครับ
ทางนี้เขาจะมีพวก AIS วิทยุสื่อสารอะไรต่างๆ
เนี่ยมาตีคลิปใส่ได้เลย
มาคล้องเก็บไว้แถวนี้แล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวแปลงไฟอีกที่หนึ่งอยู่ในนี้
ครับได้ครับ
ครับได้มาเดี๋ยวช่างไม้เขาจะมาแสดงต่อ
ใช่ใช่โอเคได้ครับผม
ครับ
แต่ก็คือจบนะครับเดี๋ยวเราล้อกระดูกตัวนี้ตะปูตัวนี้แล้วก็มาเอาตั้ง
ลดได้เลย มากองไว้นี้ครับ
มากองไว้นี่กองไว้
ได้ครับ ได้
ไม่ได้เยอะ
ครับ
เฮ้ย เหี้ยกระป๋องกวนชันมึงเล็กไปไหมอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวทางช่างนะครับเขาจะเตรียมใส่เดี๋ยวอัดชันเข้าไปนะครับใส่ในตัวหัวตาเพราะหนึ่งกาวบางทีมันแข็งนะพวกกาวพวก AB ต่างๆที่มันแข็งกรอบแล้วซ่อมแซมทีหลังก็ซ่อมยากแต่ชันผมสามารถอัดออกมาได้นะครับนี่คือความรู้เทคนิคของช่างนะครับผม ลำนี้เป็นเรือกฤษณะ3นะครับจะมีกฤษณะ1กฤษณะ2กฤษณะ3ครับผม
เก็บเตาใช่ไหม ใช่ครับ โอเค ใส่เฉพาะคอในนี้อย่างเดียว ในนี้ เออ โอ้เหลวไหมอะบอล
อันนี้ทำตาชันไว้คือกันรั่วกันซึมนะครับเพราะหนึ่งเรือมีน้ำหนักหลายตันแรงกดแรงอัดมากต้องใส่ชันเข้าไปกันรั่วกันซึมนะครับผม ทำการใส่นะครับ
ข้างบนเตรียมพร้อม
เดี๋ยวผม ใส่กันไปแล้วนะครับ
เดี๋ยว
เอาไปแล้วนะครับ
เอา
จุดที่เราอัดชันมาครับนี้เต็มเข้าเต็มพอดีเลยนะครับเดี๋ยวจะฝากสายเข้ามาจากครับซอกนะครับ เดี๋ยวช่างหนุ่มกำลังบรรเลงนะครับต่อกิ๊บมีกิ๊บล็อกให้เรียบร้อยนะครับสายคือยึดไว้ทั้งหมดนะครับใครแกะมาก็จะโอ้โหเห็นว้าวนะครับเพราะเราเก็บงานให้คือสายไม่มีกองพื้นล็อกให้ทั้งหมดนะครับ งานเก็บไว้อย่างเนี้ยบนะครับสังเกตครับล็อกให้อย่างเนี้ยบล็อกทุกจุดนะครับที่เราหัวซาวเดอร์ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว เดินสายมาให้เรียบร้อย ร้อนมากพี่น้องร้อน นี่ทีมช่างครับ เก็บสายมาให้เรียบร้อยนี่ครับ ขึ้นมาเข้าห้องนี้นะครับล็อกมาให้เข้าพื้นไปห้องนู้นอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้สายเรามาคาไว้ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เป็นคอนโซลนะครับอันนี้สายตาซาวเดอร์อยู่นี้แล้วนะครับทีนี้เราเหลือสายอื่นๆมาเดี๋ยวเข้ารอบไว้รอบต่อไปเดี๋ยวพักเที่ยงกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนเนาะเดี๋ยวเบรกเที่ยงพอดีเขาพักเที่ยงหมดแล้ว พักเที่ยงให้เรียบร้อยเดี๋ยวเครื่องมือไว้นี่กันก่อนนะครับเดี๋ยวไปหาร้านแถวละแวกนี้กันดูนะครับ
ก่อนไหมหรือว่าเอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้กินข้าว
โอ้ตอนนี้เราก็เดินทางออกไปกินข้าวเที่ยงกับ Honda Marine ภูเก็ตนะครับวันนี้บังมานั่งเกาะคือแล้วนะครับสมัยวัยรุ่นเราเป็นเรื่องปกติครับแต่ตอนนี้เราทำงานแล้วเราไม่เกาะคือแล้วครับ นี่วาดเรือสวยๆครับ MV กฤษณะ3นะครับนี่บังเอนะครับบังเอนี้กำลังหายใจออกควันอยู่ครับอากาศร้อนครับออกควันเลยนะครับ
ฟันออกไป
<laughs> เดี๋ยวพักเที่ยงก่อนครับเดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่นะครับ เบรกพักเที่ยงกันก่อนครับเรือเข้ามาเยอะเลยช่วงนี้ลมแรงด้วยเนาะหน้า low season เรือเข้ามาซ่อมกันเยอะนะครับ นี่รถมิตซูคันนี้ดูขนาดไม่ล้างยังดูดีนะครับ <laughs> นี่คานเอเชียนะครับ ไปกินข้าวครับหาร้านฮาลาลกันนะครับ คานเรือเอเชียนนะครับ ออกเดินทางได้ อ๋อกลับมาแล้วนะครับ โอ้ย ลมดีมากตอนนี้ลมดีมากกะหลังเที่ยงแล้วครับบังเอนกับบังดำนะครับ เราเดินสายลากสายมาจุดที่แล้วเดี๋ยวเรือตั้งโจนะครับ ว่ามาเรียบร้อยแล้ว คนงานเข้ามานี่ครับเรือเข้าหน้าโลตอนนี้โหเรือเข้ามาเยอะมากนะครับ มี GPS มีซาวเดอร์มีเรดาร์กันหรือยังครับ รูดบัตรเครดิตจัดพิเศษอยู่นะครับช่วงนี้พิเศษมากด้วยนะครับ ทักมาเลยนะครับ เครื่องมือพร้อมนะครับทีมช่างการบินมารีนโดย Honda Marine Phuket นะครับผม นี่นะครับ มาพร้อมนะครับ นี่คือข้อสำคัญในการลากสายมาเนาะหนึ่งเรือมีเศษไม้ปั๊บเราต้องพันให้เรียบร้อยไม่งั้นสายมันจะอุดตันได้นะครับต้องปิดให้เรียบร้อยจากตั้งแต่ด้านใต้ท้องเรือมาก่อนนะครับ เนี่ยลงคาถาอีกแล้วนะครับเป่าด้วย เดี๋ยวมัน นะครับรายละเอียดเก็บรายละเอียดทุกเม็ดนะครับ กลับบ้านกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับวางระบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทางคนแยกย้ายเดี๋ยวค่อยมาวางต่อทางงานไม้งานระบบไฟแล้วก็พวกแอร์ทางก็จะเข้ามาเพิ่มอีกนะครับเดี๋ยวของเราเหลือแค่วางไม่กี่ตัวเดี๋ยวก็จบเพราะวางเราทำการบ้านมาให้แล้วตรงนี้สบายใจได้เลยเนาะขอแค่รับกับบังวุดภูเก็ตนี่เราพร้อมสวัสดีครับไว้ว่ากันต่อนะมีอีก